ผมกับสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้มาฝึกนกใหม่พี่น้องมาฝึกนกใหม่เนาะ พุ่นน่ะ เครื่องตัดหญ้าดังฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่โอ้ยขันบ่นอนกใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ มาฝึกนกใหม่อายุ11เดือนพี่น้องออกป่าครั้งที่3เนาะครับเนาะบ่ว่าสิหมานบ่หมานก็ บ่าวต้องก็ยังบ่ทันรู้เนาะครับเนาะเพราะว่ามีแค่เครื่องตัดหญ้าเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีนกป่าขันบ่ แต่ปกติ เรื่องนี้ก็นกป่าหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้ามาตัดหญ้าเนาะพี่น้อง นกป่าก็เลยมิดเนาะแต่ว่า เดี๋ยวบ่าวต้องสิลองปักนกใหม่เบิ่งเนาะครับเนาะว่า เขาสิตื่นเขาสิขันบ่เนาะจั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับทำเลเนาะครับเนาะเป็นป่าผักกัน ผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะผักขี้เหล็ก แกงขมๆใส่เนื้องัวเนาะพี่น้องเนาะเอาจั่งใดก็มารอลุ้นรอชมว่าบ่าวต้องสิหมานบ่พี่น้อง ครับผมจัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเต็มคอเนาะครับเนาะ สำหรับฝึกนกไม้เนาะครับเจ้าโคนัน007ครับผม จัดให้หนึ่งแต้มพี่น้อง ตัวใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้อง นกไม้เนาะครับเนาะ อาจจะยังบ่ทันได้คล้องได้เขี้ยวเนาะครับเนาะ กะคอยฝึกคอยหัดไปพี่น้องเดี๋ยวก็เก่งเองพี่น้อง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ